ทุกคน มีเรื่องให้ FC แฟนคลับต้องลุ้นอีกแล้วนะครับสำหรับพ่อการชัยวิไลศิลป์วันนี้นำเงินจำนวน 200 บาทจาก FC แฟนคลับ ไปมอบให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ปรากฏว่าพ่อการชัยครับ ขอน้องคืนมาแบงค์ร้อยหนึ่งใบครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็เอามือน้อยๆของตัวเองนี่แหละครับทุกคนหยิบแบงค์ร้อยแบงค์นั้นมาถึงพ่อการชัยวิไลศิลป์ทำเอา FC แฟนคลับเนี่ยก็อดไม่ได้ครับทุกคนที่จะเข้าไปซูมกันครับว่าตัวเลขนั้นมันคือตัวเลขอะไรนะครับซึ่งแน่นอนว่าวันนี้ตาดีได้ตาร้ายเสีย อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยเห็นเป็น 439 นะครับทุกคนเห็นเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเห็นเป็น 439 นะครับทุกคนซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเห็นเป็นตัวอื่นเนาะแต่สำหรับอุ้มอิ้มข่าวกระแสครับอย่างที่บอกว่ารอบที่แล้วที่มันออกมา 50 เนี่ย FC แฟนคลับบางคนเนี่ยก็เห็นเป็น 40 บางคนก็เห็นเป็น 49 ใช่ไหมครับทุกคนแต่อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็เห็นเป็น 50 เนาะก็เลยดวงเฮงดวงปังกันไปทั้งประเทศเลยครับทุกคนสำหรับรอบที่แล้วนะครับและรอบนี้ก็มีให้ FC แฟนคลับได้ลุ้นอีกแล้วสำหรับพ่อการชัยวิไลศิลป์ซึ่งก่อนจะไปถึง 2 ทุ่มนะครับวันนี้ 2 ทุ่มตรงพ่อการชัยเนี่ยบอกว่าจะไลฟ์สดแล้วก็จะออกมาเปิดเผยตัวเลขแบงค์ร้อยของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนแต่เรามาลุ้นแล้วก็มาทายกันก่อนดีกว่าว่าจะถูกตามที่เราเห็นหรือเปล่านะครับทุกคนก็อาจจะเป็นตัวเลขเดียวกันก็ได้หรืออาจจะไม่ใช่ตัวเลขเดียวกันก็ได้ถ้าใครทราบแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาในช่องมิมด้วยกันแล้วกันครับเดี๋ยวจะปักหมุดเอาไว้ให้ก็แล้วกันนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่ารอบที่แล้วเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับก็ให้โชค FC แฟนคลับ 50 นี่คือถูกกันทั้งประเทศเลยนะครับหลังจากที่ FC แฟนคลับเนี่ยถูกโชคแล้วก็มีโชคกับน้องครับก็แห่โอนมาลัยให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นแสนๆครับน้องพูดเอาไว้เสมอทุกคนว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เก่งในเรื่องของการบอกตัวเลขต่างๆนะครับแต่ต้องดูดีๆแล้วก็ติดตามน้องทุกคลิปและทุกคนจะมีโชคซึ่งพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับบางคนเนี่ยติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคลิปดวงดีกับน้องครับทุกคนเรียกได้ว่าโอ้โหเฮงเฮงปังปังกันไปนะครับทุกวันที่16กับวันที่1ใช่ไหมครับทุกคนรอบที่แล้วนี่ก็คือแบบโอ้โหเต็มเต็มกันเลยสำหรับ 50นั่นเองครับทุกคนวินาทีที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงล้วงไหนะครับน้องก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่คนที่บอกตัวเลขแม่นแล้วอิงก็คงจะไม่อยากให้พ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับเนี่ยเล่นอะไรเยอะมากมายเนาะทุกคนนะวันนี้ก็มารอลุ้นกันสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงดวงนะทุกคนทางช่องพ่อการชัยลำเพลิน Official ซึ่งวันนี้แน่นอนว่าอุ้มอิมเนี่ยก็ไปซูมแบบสุดๆแล้วครับทุกคนแต่ไม่รู้ว่าอาจจะจังหวะแบบที่มันแกว่งเนาะมันอาจจะพลาดไปเหมือนเลข9หรือเปล่าอาจจะพลาดไปเหมือนเลข3หรือเปล่านะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นเลขอะไรนั่นเองครับซึ่งวันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ไปเดินสายรถโชว์เนาะถือว่าเป็นการรถโชว์ครับเป็นการพาพี่น้องนะครับทุกคนบ้านแพงครับผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆครับทุกคนที่มาชมภาพยนตร์คายอ้อวันนี้ทั้ง SF Cinema แล้วก็ Major Cineplex โอ้โหคนสำหรับวันนี้นะครับคายอ้อซึ่งต้องขอชื่นชมครับสำหรับบอสโจยมนินทร์ครับที่จัดทัวร์นะครับทุกคน7คันวันนี้อาจจะมา7ก็ได้นะ7คันครับทุกคนเพื่อพา FC แฟนคลับแล้วก็พี่น้องชาวบ้านแพงครับมาชมภาพยนตร์คายอ้อในวันนี้อีกด้วยนั่นเองครับทุกคนรวมถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยที่มามอบความสุขเนาะแล้วก็วันนี้มาเซอร์ไพรส์พ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับโอ้โหเรียกได้ว่า FC ทุกเพศทุกวัยก็รุมขอถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเยอะมากๆสำหรับวันนี้นั่นเองครับทุกคนพ่อโจก็คือพาทำอะไรน้องก็ทำหมดจริงๆนะครับและเมื่อวานนี้ต้องขอชื่นชมนิดนึงสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะงานมินิคอนเสิร์ตนะทุกคนเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็หมอลำใจเกินร้อยเนาะต้องบอกว่าโอ้โห คนแน่นมากๆ และพัฒนาการของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ต้องพูดถึงเลยเสียงร้องนะครับ แล้วก็การเอาคนอยู่เนี่ยก็คือเอาอยู่จริงๆ ด้านหน้าเวทีนะครับทุกคน จนทางด้านทีมงานไลฟ์สดเนี่ยเขามีการตัดคลิปอุ๋งอิ๋งครับ แล้วก็เอามาลงบนสื่อโซเชียลด้วย FC แฟนคลับเนี่ยก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันแบบรัวๆกันเลยทีเดียวครับทุกคนเนาะ ก็ถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์หมอลำที่เป็นเทพีแห่งโชคลาภด้วย แล้วก็เป็นคนที่มีคุณภาพด้วยครับ แล้วก็วางตัวดีด้วยเนาะ ตอนนี้ FC แฟนคลับเนี่ยก็ยังให้การ support น้องอย่างต่อเนื่องครับทุกคน ซึ่งอุ๋งอิ๋งเนี่ยบอกเอาไว้ว่าเปิดฤดูกาลเนี่ยลาขอ 2 นะ ขอ 2 ไม่แน่แหละทุกคนเนาะ ในช่วงที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้รับมาลัยเนี่ย น้องอาจจะให้โชค FC แฟนคลับก็ได้ตอบแทน FC แฟนคลับที่มอบมาลัยน้ำใจให้กับน้องเนาะ วันนี้รอช่องพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ครับทุกคนเนาะ อีกแค่ 30 นาทีเท่านั้น พ่อกานต์ชัยก็จะขึ้นไลฟ์สดแล้วนะครับทุกคน อ่ะ วันนี้เนาะ เราได้เห็นคลิปที่พ่อกานต์ชัยถ่ายลงเนี่ย ทุกคนก็คือไป stop ในช่วงวินาทีที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มีการหยิบแบงค์ร้อยขึ้นมานะครับ ก็คือพ่อกานต์ชัยให้น้องไปแล้ว แล้วน้องก็ให้คืนมา 100 บาทนั่นเองนะครับทุกคน อ่ะพ่อกานต์ชัยก็เขียนเอาไว้เนี่ยบอกว่า อุ๋งอิ๋งมาแล้วนะครับ มาพร้อมกับแบงค์ร้อยนี่นะครับทุกคนเนาะ รอบที่แล้วก็คือนะครับ รอบที่แล้วนี่คือปังมากๆเลยนะ ปังมากๆเลย 50 คือทุกคนที่ได้ดูข่าวอิ่ม แล้วก็ได้ดูตามช่องทางต่างๆ ก็คือดวงเฮงดวงปังดวงหมานกันไปสำหรับรอบที่แล้วเนาะทุกคน แล้วก็พอ FC แฟนคลับได้เนี่ยก็โอนมาลัยไปให้น้องอย่างคุณพ่อของมิ่งข่าวกระแสเองก็ถูกกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเช่นเดียวกันครับทุกคนได้โชคกับน้อง พ่อเนี่ยก็บอกว่าโอ๊ยบักลาพ่อกับแบบลองเล่นดูก็คือเห็นอุ้มอิ่มเนี่ยอ่านข่าวนะครับพ่อก็เลยเล่นไปด้วย ก็เลยโชคดีโชคเฮงไปด้วยนั่นเองครับทุกคนเนาะแล้ววันนี้ FC แฟนคลับล่ะครับเห็นเป็นตัวเลขอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มากันแล้วกันเนาะอีกไม่กี่นาทีเท่านั้นครับพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์เนี่ยก็จะไลฟ์สดแล้วทางช่องพ่อกานต์ชัยลำเพลิน Official ครับทุกคนเนาะไม่รู้ว่าวันนี้พ่อจะมาแบบ ตรงเวลาหรือเปล่าหรือว่า late ๆก็เดี๋ยวเราลงไปก่อนเลยวันนี้ก็โอ้โหบรรยากาศที่เมเจอร์ซีนีเพล็กแล้วก็ SF Cinema นี่คือแบบคนแน่นมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับวันนี้น้องก็มาในชุดขาวเสื้อขาวนะครับในลุคน่ารักน่ารักนะพร้อมพ่อนนท์แม่บีพ่อโจนะครับได้ยินข่าวว่าแม่บีเนี่ยตั้งท้องไม่รู้ว่าเป็นยังไงเนาะทุกคนยังไม่ได้ออกมาพูดเลยนะเห็นบอกว่าได้ลูกสาวด้วยใช่ไหมครับทุกคนแต่ตอนนี้แม่บีก็ยัง เดินสายเนาะไปถ่ายคลิปวิดีโอกับอุ๋งอิ๋งอยู่แล้วก็พ่อโจอยู่นั่นเองนะครับวันนี้คนที่บ้านแพงเนี่ยโอ้โหไปชมกันเยอะมากๆนะครับทุกคนก็คือผู้หลักผู้ใหญ่บางคนก็คือไม่มีรถเนาะอาจจะแบบลูกหลานไม่ได้พาไปดูพ่อโจก็เลยจัดรถทัวร์ให้เลยครับทุกคนไปชมภาพยนตร์คายอ้อนะครับก็วันนี้ก็ feedback ต่างๆทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าหนังสนุกหนังดีมากๆสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เนาะดูได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆวันนี้เราจะเห็นได้ว่ามีทั้งเด็กแล้วก็มีทั้งผู้ใหญ่ครับทุกคนที่เข้ามาชมภาพยนตร์เรื่องนี้เนาะโอ้โหบอสโจเขาก็นะครับเขาเรียกว่าอะไรตอบแทนนะครับบ้านเกิดตัวเองนะครับโดยการแบบทั้งให้ทั้งขนมทั้งน้ำแหละครับทุกคนแล้วก็เดินทางมาชมภาพยนตร์เนาะก็ถือว่าปังมากๆเลยทีเดียวรับส่งเลยนะจากบ้านแพงโกสุมพิสัยไปถึงจังหวัดขอนแก่นเลยทีเดียวนะครับทุกคนปังมากๆก็ DNA เดียวกันเลยนะครับพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเนาะน่ารักมากๆเลยนะครับครอบครัวนี้และ เมื่อวานนี้ซอนุชเองก็เอ็นดูลูกสาวเนาะตามถ่ายคลิปตลอดเลยมาลงให้กับ FC แฟนคลับได้เห็นกันนั่นเองนะครับอ่ะสรุปแล้วนะครับทุกคนวันนี้ทิ้งท้ายกันหน่อยก็เห็นเป็น 439 นะฮะแต่ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นเป็นตัวเลขอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับ